พี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า วันนี้เราหลายคนเดินทางมาไกล และก็มาถึงเกือบจะชายแดนของสังฆมณฑลวัดที่ไกลที่สุด มาด้วยความชื่นชมยินดี อยากมาเป็นกำลังใจให้กับคริสตชนที่นี่ คุณพ่อสมคิดบอกมีเท่าไหร่แล้วครับ 13 แล้วครับ ยังฝากที่กรุงเทพอีกหน่อยทั้งหมด 18 นะครับ จากประวัติศาสตร์เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เริ่มจาก 1 เป็น 4 แล้วก็เป็น 13 เป็น 18 ดูเหมือนจะเป็นวัดสุดท้ายที่เราได้ทำการบูรณะให้มีลักษณะเป็นวัด แต่เดิมนั้นกว้าง 3 คูณ 7 21 เมตร มีพระแท่นไปส่วนหนึ่งแล้วก็สับปะรดก็เรียกว่านั่งเป็นแถวเดียว นั่งเป็นสองแถวไม่ได้ แต่ก็สร้างเพื่อความเหมาะสมกับสัตบุรุษ วันนี้คุณพ่อสมคิดก็มีวิสัยทัศน์ได้มองนะ ได้ชวนพ่อให้มาดูสองรอบสามรอบแล้ว ที่จริงก็มาตั้งแต่ปีก่อน มาตั้งแต่สมัยคุณพ่อชำนาญ ซึ่งมีผู้มีน้ำใจดีที่จะบริจาคที่จะขยายพื้นที่ แล้วก็เริ่มปรับปรุงมาตั้งแต่นั้น และวันนี้เราก็ได้เห็นนะใช้เวลาเพียง2 สัปดาห์ในการที่จะปรับปรุงบูรณะ แผนนี้ก็ยังไม่ครบถ้วนทีเดียวนะ ถ้าจำนวนขยายไปกว่านี้เราก็ยังมีที่ว่างอีก ขยายได้อีกเท่าหนึ่ง วันนี้เอาอย่างนี้ไปก่อนนะ ขึ้นอยู่กับจำนวนสัตบุรุษ ก็สร้างวัดไม่ยากนะ สร้างวัดไม่ยาก แต่สร้างกลุ่มคริสตชนยากกว่าเยอะ วันนี้เราก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคริสตชนที่นี่ และโดยเฉพาะยิ่งให้กับคุณพ่อสมคิดนะ ซึ่งเป็นผู้ที่เอาใจใส่ดูแลพี่น้องคริสตชนที่นี่ เห็นวันนี้แล้วก็อดคิดถึงมิชชันนารีรุ่นบุกเบิกไม่ได้ ตั้งแต่พระคุณเจ้าอาแลงวังอาแว ที่ได้ติดตามสัปรุษหลังจากที่ได้สละตำแหน่ง แล้วก็อาสาที่จะมาเป็นผู้แพร่ธรรมนะ เอาหนองบัวแดงเป็นศูนย์กลาง แล้วก็แพร่ธรรมไล่ขึ้นไป และวันนี้ถ้าเราตรวจสอบดูว่ารอยเท้าของมิชชันนารีที่ได้เดินทางมาในเขตนี้ เรายังตามท่านไม่ทัน แม้ว่าจะ 20 ปีมาแล้วก็ตาม เรายังตามท่านไม่ทัน ยังไม่ได้ล้ำหน้าอะไรเลย เพียงแต่ตามดูว่าท่านมาทำที่ไหน แล้วก็ตามมาเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของความรักถึงความร้อนรนถึงความศรัทธาของพระคุณเจ้าถึงบรรดาพระสงฆ์มิชชันนารี ที่ได้อุทิศทุ่มเทชีวิตให้กับพี่น้องชาวไทย เพื่อจะได้มีกลุ่มคริสตชนเพื่อจะได้มีวัดสรรเสริญพระเจ้า ท่านทั้งหลายเหล่านี้คงไม่ได้คิดอะไร นอกจากนำสิ่งที่ดีที่สุด คือนำสวรรค์นิรันดรมาให้กับพวกเรา ท่านเชื่ออย่างนี้ท่านก็ได้สละทุ่มเทชีวิต ออกเดินทางจากบ้านของตัวเองข้ามน้ำข้ามทะเลมาสู่ประเทศไทย แล้วก็ไม่ใช่เป็นพื้นดินที่อยู่ในกรุงเทพไม่ใช่เมืองสวรรค์ไม่ใช่เมืองเทวดา ข้ามป่าข้ามเขาข้ามดอย นะมาจนถึงที่นี่ เพื่อจะได้นำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพี่น้อง ในเขตชัยภูมิทางนี้ บัดนี้ก็อยู่ในมือของพวกเรา นะครับบรรดาพระสงฆ์ซิสเตอร์ แล้วก็พี่น้องด้วยกัน ก็คงจะไม่มีมิชชันนารีแบบนี้อีกแล้ว นะคนที่เหลืออยู่ในสังฆมณฑลของเราก็อายุ 70-80 เรี่ยวแรงก็ลดน้อยถอยลงไปทุกวัน คงเหลือแต่ความฝันอันแรงกล้า ที่จะฝากไว้ในหัวใจของพวกเราทุกๆคน ฝากไว้ในความทรงจำของพวกเราทุกคน แล้วก็ฝากอยู่ใน การเอาใจใส่ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันนี้วัดขยายขึ้น สวยงามขึ้นก็ต้องขอบคุณ หลายๆคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยทำให้คุณพ่อเขามีกำลังใจ ทำให้บรรดาคริสตชนที่นี่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เป็นตัวอาคาร สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นคือชีวิตคริสตชนแต่ละคน ที่จะสร้างที่จะรวมกลุ่มเพื่อจะทำให้ สวรรค์นั้นเกิดขึ้น เป็นจริงในชีวิตของแต่ละคน นี่เป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้องครับการมีวัด มีสถานที่ที่จะมารวมกลุ่มกัน สรรเสริญภาวนาขอบคุณพระเป็นเจ้าขอพรพระองค์ และที่สำคัญคือแบ่งปันความเชื่อสนับสนุนซึ่งกันและกัน ถามว่าไม่ต้องมาวัดได้ไหมสวดที่บ้านได้ไหมพระเจ้าอยู่ทุกแห่งหรือเปล่า ก็ได้ พระเจ้าอยู่ทุกที่ ไม่ว่าพี่น้องจะทำอะไรมันไม่หลบไปจากพระเจ้าได้ แต่การมารวมกลุ่มกันที่วัดเป็นการสนับสนุนความเชื่อนี่สำคัญ ความเชื่อที่แบ่งปันจากรุ่นสู่รุ่นความเชื่อที่แบ่งปันจากผู้ใหญ่สู่รุ่นลูกรุ่นหลานนี่สำคัญ ให้เด็กๆได้เห็นว่าเราสวดยังไงให้เด็กๆได้เห็นว่าเราดำเนินชีวิตคริสตชนอย่างไร และวัดจึงมีความสำคัญมาก จึงขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเป็นวันที่เริ่มต้นของกลุ่มคริสตชนคลองเจริญ โดยมี บุญญาราศีของประเทศไทยทั้ง8ครับ ก็เป็นการนำมาชื่อองค์อุปถัมภ์วัดซึ่งร่วมสมัยมาก เข้าใจว่าตอนเริ่มวัดก็คือเราก็เพิ่งได้รับสถาปนา บุญญาราศีทั้ง7แห่งสองคอน และมาภายหลังก็เป็นคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิด เป็นความคิดที่ทันสมัยมาก และบุญญาราศีทั้ง7ทั้ง8นี้ ก็ไม่ใช่เป็นคนต่างชาติไม่ใช่เป็นฝรั่ง เป็นคนไทยหัวดำเหมือนกับเรานี่แหละ แล้ว7คนก็คงจะกินข้าวเหนียวเหมือนกับเราเนี่ย เขาไปตายที่สองคอนเนี่ย กินข้าวเหนียวกินปลาร้ากินส้มตำบักหุ่งนี่แหละเหมือนกับพวกเราแล้วเขามีความเชื่อเข้มแข็ง นะ ตำรวจก็ไม่กลัวลูกปืนก็ไม่กลัวเลยไม่กลัวทั้งนั้นนะ เป็นคริสตชนนี่ไม่ใช่เป็นผู้ร้าย และเป็นคริสตชนเป็นคนดี และการเป็นคนดีแล้วถูกฆ่าตายนี่ มันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคริสตชน นี่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับพวกเรามากๆและบางครั้งเราก็คิดถึงนักบุญเก่าๆคิดถึงนักบุญที่มันอยู่ต่างประเทศ เป็นฝรั่งทั้งนั้น วันนี้เรามีองค์อุปถัมภ์วัดเราเนี่ยเป็นคนไทย กินข้าวเหนียวกินส้มตำเหมือนกับพวกเราและเขามีความเชื่อที่โดดเด่นเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอันพี่น้องครับการเป็นคริสตชนเราไม่ได้ไปทำร้ายทำลายใคร ตรงกันข้ามวัดตรงนี้ขอให้เป็นการขอพรพระเจ้าสำหรับทุกๆคนที่อยู่บริเวณแถบนี้ เราขอพรพระเจ้าเผื่อทุกคนทั้งคนดีทั้งคนบาป ทั้งที่เป็นคริสตชนและไม่ใช่เป็นคริสตชนเราสวดภาวนาขอพระเจ้า สำหรับคนที่อยู่ดีมีสุขสำหรับคนที่ประสบภัยพิบัติ น้ำท่วม ภัยแล้ง ลูกเห็บตก เราสวดและเราช่วยกัน และพระพรพระเจ้าหลั่งมาทางคำภาวนาโดยการสวดภาวนาที่นี่ และ พระพรของพระเจ้าก็แบ่งปันไปสำหรับทุกๆคนนะครับอันนี้จะเป็นที่รักอันนี้จะเป็นที่ยอมรับของทุกๆคนในสังคม แม้ว่าเราจะเป็นคริสตชนซึ่ง อาจจะเชื่อซึ่งอาจจะปฏิบัติไม่เหมือนกับคนอื่นแต่ว่าเป็นอุดมการณ์ที่ดีเลิศนะ เป็นการทำให้ตัวเองนั้นได้รับพระพรและทำให้คนอื่นได้รับพระพร พี่น้องครับวันนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนจาก13คนจาก18คนไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้เป็นท่อทางนำพระพรของพระเจ้า ไปสู่ที่นั่นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คลองเจริญแห่งนี้สักวันหนึ่ง เราก็จะได้ขยายวัดของเราเพิ่มเติมขึ้น เพราะว่าจำนวนคริสตชนจะเพิ่มเติมแล้วก็ขอให้แบบอย่างที่ดีของคริสตชนที่นี่ จะได้เป็นการยืนยันความเชื่อของพวกเราทุกๆคนว่าเราทุกคนนั้นรักพระเจ้าและเราทุกคนนั้นรักเพื่อนพี่น้องของเราไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่เดินทางมา ยิ่งไกลเท่าไหร่ ยิ่งมีส่วนช่วยเหลือ วัดมากเท่าไหร่ก็ขอให้ได้รับพระพรมากเท่านั้นเป็นร้อยเท่าพันทวี และขอทุกท่านอยู่ดีมีสุขเดินทางกลับบ้าน ด้วยพระพรเต็มเปี่ยมของพระเจ้าด้วยกันทุกคน